อยากได้เลียจากลำไว้
เออคือเว้ยบัดที่นี่
เลี่ยบ่ปู่
เอา
ปู่
จักได้จักลำละปู่
ลูกหลานที่หาให้ดอกเกิดถ้า
อยากได้เลียจากลำไว้
แม่นเอาไปอีหลีเด้เนี่ยเอาเลี้ยน้อยๆจากลำเนาะพ่อจี
เออนั่นแหละโอ
เข้าไปเอาตั้งแต่ปูผู้เดียว
้ คือเว้าดีว่ะบ่ดีคือเว้าดีเลยว่ะ
โอ้ยก็ดีแล้วเนาะเข้าไปย่องเป็นคือหยังนี่
อยากได้เลียแบบนี้ มัน ว่าสิย่างดอกไผ่เอาลองไปหนองขบกลงไปหั่น
เออ เออ
ฮอดห้วยจางพุ่นน่ะ
เออไปฮอดไสล่ะ
ปูนเหลียวลงห้วยหลวงแคมพุ่นแล้ว
โอ้ยคือไปไกลแท้
เดี๋ยวบ่จะให้ลูกให้หลานถามจะค่ำเนี่ย
ถามมา
เครียดเรียงหยังเคียงหลายเถอะบ่ก็ผมไปคุ้ยผูกไปห้องนี่
เครียดหลาย บักดำมันมาบอก บักดำ มันเราบอก
ลูกบ่ว่า
กินแล้วพอกินแล้วกินแล้วว่าฉันว่า
อ
บักดำมากินกล้วย
ืม
กินแล้วพอกินแล้วกินแล้ว
ลูกบ่ว่าคุ้ยแม่นั่นมันเปลี่ยนออกไปของลูกของหลานเอาไปปู่น่ะฮู้ อยู่บ่
มันก็โห มึงคือไปกิน คือว่าเสียวกันกับมึง มันว่า
เออ
คือว่าจะเอาสิ่งนี้สนน้อยเลี้ยงงามให้มัน
โอ้
เดี๋ยวให้มันอยู่นี่ละอยู่ละนี่ละ
บ่ยากตัวเกิดถ้ามันแม่นเข้าไปอีหลีน่ะเข้าไปเฮียนทำก็โอ้ย จะเอาหลัง อันแต่ว่าให้มันแม่นเด้ปู่
แมน
เออเกิดถ้าแม่นนั่น มีเฮียน
มันให้สองหลังคุณดำ เงื่อนสนน้อยเลี้ยงงามมันอยู่เนี่ย
โอ้
จะสูแตงเอาดิ มันสิวอกมังไปขุด
อืม
ไปขุดหม้องใดล่ะปู่
มันว่าท่านนั้น
ให้มีโชคมีลาภกันเนาะปู่เนาะ
แตงเห็นถือต้องคล้องใบ
เอา
มันเสียวมาให้อันว่า
อ๋อ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละน้ำมันนี่ละ
มันซุมื้อนี้มันก็ล้อมเป็นของไผของมันปู่เอ้ยก็คอยเที่ยวเอาเด้
เลี้ยงหัวเลี้ยงห้าวนั่นก็ย่าพวกเพิ่นถอ
อ เอ อ
อันเพิ่นก็เข้าไป
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
โยเกิร์ตโยเกิร์ต
อย่าลืมเลียเด้ออย่าลืมเลียเด้อ
โยเกิร์ตโยเกิร์ต
เรือ
บิณฑบาตทั้งเลียล่องบุญเนี่ยนะ
เออเออ
เอ
โยเกิร์ตโยเกิร์ตมาไหน
อ มันว่าแต่ถือเถอะปู่เอ้ยลูกหลานสิหาให้เบิดนั่นล่ะ
โยเกิร์ตโยเกิร์ต
อย่าลืมเลียนะ
คันแม่นออกตัวนี้ดีเด้อปู่เด้อ
ได้หยัง
เต็มเต็มเล่นบ่ปู่นี่
เต็มเต็ม
โยเกิร์ตโยเกิร์ต
กลับเอาเด้อ เอาศูนย์ไว้กลาง
เอาศูนย์ไว้กลางเนาะครับเนาะ
โยเกิร์ตมานี่
708
โยเกิร์ตมานี่โยเกิร์ต
ปูได้จักปีละปู นับได้ปะ
หูยินบ่ล่ะปู่หลานถามว่าปู่ได้อายุไปจักปีแล้วจักได้พรรษาจักปีจักหยังแล้วอยู่มาโดนปานใดแล้ว
90 พรรษา
90 พรรษา
82 มื้อ
อืม
ผมบ่ได้ตัดจักเที่ย
อืม
ผมต้นมันลากดินแล้วบ่ผม
ว้า
เนี่ยของ90
มันม้วนไว้ตัว
90 พรรษา
เกิดถ้าเข้าไป
กับ8
เกิดถ้าแถหัวโล้นโอ้ยก็บ่เอิ้นว่าปู่ชีปะขาวแล้วเนาะปู่เพิ่นชีปะขาวก็ผมยาวจังซั่นล่ะก็ถูกแล้วล่ะ
82 มื้อ
เจ็ด90 พรรษากับ82มื้อติปู
อืม
อืม
เอาแม่นๆเอาแน่ๆได้อเด้อปูเด้อเอาให้มันดังก้องกังวานทั่วโลกเด้อปู
ก็อยู่นี่ตัวตะกี้มันดังก็ได้
แต่ว่าอยู่นี่แหละ
ก็อยู่นี่ตัวตะกี้มันดังไปสู้ว่าสอยก็ดอกเดียทีเลย
ก็สอหาไอ้หม่องเขาไว้ก็สอหาหม่องมันแม่นหั่นล่ะปู่
ตะกี้ก็อยู่นี่ตัวอยู่เนี่ย
ตะกี้ก็อยู่นี่ล่ะมีชื่อเสียงเรียงนาม
17เด้อปู17มกราเด้อปู
เออ17
วันที่17มกราครับ
ค่ะ
โง่จักวัดที่น้ำสูดอกแต่ว่าบอกแล้วซื้อรถ
อืม
โอ้สาธุสาธุปู มีแนวถามอีกบ่ถามหน่อยถาม
ป้าถาม
พวกลูกพวกหลานมั่งสิได้เฮ็ดผิดเฮ็ดหยังบ่ปู
บ่
สาธุ
ปู
ยังดีอกดีใจแล้วเนาะ
โอ้กูดีมาโอ้มีพูดมาเอาถวายเอาเดี๋ยวมาให้นั่นโอ้บ่เคยเห็นมาโดนแล้ว
โดนแล้วปูเอ้ย
มาโดนแล้ว
โอ้ ลูกหลานก็บ่มารบกวนจักเที่ยเนาะ
แต่ย้อนมันอึดมันยากนี่ล่ะปู
เกรงใจนี่ล่ะ
เกรงใจครอบอึดคอกยาแล้วก็สิมาหา
มีแต่บักอยู่นี่ละบักอยู่นี่ละมันมาเว้าดูอยู่นี่
เออ โอ้เอาเกิดถ้าไปผูกงัวผูกกล้วยเฮ็ดลีเฮ็ดหยังลูกหลาน
จะไปซุกเราล้มนะปูเด้อเราแห้งกินเราดู
มันเป็นหยังหรอก บักเที่ยวมันเบิ่งอยู่
คือมาเฮ็ดครับลักษณะนี้เสี่ยวก็ได้ไปปูคือบ่บอกบ่หยังแน่
มึงก็ไปเฮ็ด
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดตัวนี้
มึงไปเฮ็ดเสี่ยวมึงเฮ็ดยังไงเฮ็ดจังซั่นนั่น เขามันทำเขาปูทำโทษไปแล้ว ปูทำโทษไปแล้ว
บ่
บ่เห็นมันโดนแล้ว
ไปมันคุ้ยแม่นั่นราคา500,000 600,000ผู้เดียวปูก็หามาขึ้นให้ลูกให้หลานแน่เด้อ
นี่ละนี่ละ บอกแล้วว่าดำเราคือเฮ็ด
ก็หาเข้าไปมา
มึงไปเฮ็ดมันจังซั่นเฮ็ดไดเสี่ยวมึงก็คักมันหูหาข้าวหาน้ำเราบ่มีมันก็หามาสู่มึงกิน
มองสิได้ก็คือ078กับ78นี่บ่ปู
นี่ละ อย่าลืมเลขพศเลขอายุนี่พศเด้อ
แล้วพวก
อ๋อ
เลข
ลองไว้แน่
อายุปู่
90
90จ้ะ90เนาะ
10 82พรรษา
อืมค่ะปู่
มันก็สิหลายตัว
ไปเราได้บ่ดิ
สาธุสาธุปู่นิมนต์นิมนต์เด้อปู่เด้อ
เออ นิมนต์ปูนิมนต์นิมนต์นิมนต์ปูนิมนต์
ครับทางช่องก็เสร็จพิธีนะครับเนาะขอโชคขอลาภ
เนี่ย
น้ำปูผาขาวเด้อครับเด้อที่แรกว่ามาสิเอาน้ำปูดำแต่ปูดำเพิ่นถือปูผาขาว อัญเชิญออกนะครับเนาะปูผาขาวเพิ่นมาแทนครับ อาจารย์นวลเพิ่นก็ทำพิธีขอโชคขอลาภน้ำปูผาขาวเสร็จแล้วนะครับเนาะ
พี่เกือบยกแกพี่ บอกเลยว่าสิลืมเกือบ
เที่ยวอยู่ห้องอันนี้
ครับทั้ง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเด้อครับเด้อเป็นป่าทึบ
ขึ้นมายามใดก็ฮู้ยินยามนั้นล่ะว่าเกิดถ้าปู่นี่เพิ่นเที่ยวอยู่สายห้อง
ครับ โพนควายใหญ่เด้อครับเด้ออยู่กลางป่า
อัส
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อมื้อนี้ก็ได้
มัยอันตะกี้เป็น เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ นอนอยู่นำหมู่นั้นหูยินเสียงเขาก็เว้ากันอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มอย่าง
078 เด้อครับเด้อ 078ครับเลข3ตัวปูผาขาวเพิ่นอยากได้
เนี่ย
ถุงยามใหม่
เอ๋
ครับเพิ่นอยากได้ถุงยาม ครับคันมีโชคมีลาภ เดี๋ยวจัดมาให้ครับถุงยามเนาะครับเนาะถุงสะพายถุงสะพายสีขาวกับเรือครับกับเรือ ครับกับ2ตัวกับ78ครับกับมีเลขอา
จอยเขา
ยุพรรษาเพิ่นก็90 ปี
เปลี่ยนที่แล้ว
ครับ90ปีนะครับเด้อ90พรรษา ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อครับผู้ใดต้องการบูชาปู่ฤาษีลังแตกหรือว่าองค์ปู่สังกระจายเนาะครับเนาะครับก็โทรมาได้ทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อโทรมากิ่งกลางมาได้โทรปุ๊บรับปั๊บนะครับเนาะขันโทรมาแล้วขันบ่มีผู้รับเดี๋ยวทั้งช่องจะโทรขึ้นนะครับเด้อ ครับก็อย่าลืม ครับมื้อนี้ทั้งช่องครับบรรยากาศตอนนี้ก็เสร็จพิธีได้ย่างกลับแล้วนะครับเนาะ ได้ย่างกลับ ครับอาจารย์นวลเพิ่นได้พา ลูกศิษย์ลูกหาเนาะครับเนาะมาขอนำ ปูผาขาวที่ อยู่กลางป่าเนาะครับเนาะกลางโพนควายใหญ่แต่ โดนหลายปีมาแล้วครับอยู่หม่องนี้ก็เคย โศกเคยหมานครับถูกตัวกันหลายงวด4 5 6 งวดพุ่นละครับ
เลขหุ่นเลขหุ่นเรายังเลขหุ่นมันมาสมัยนั้นเลข
ครับ ตะกี้ถือคักอีหลีครับ
หุ่นคือคุณว่าถ้ากลัวออกเนี่ย
ค่ะ
แม่นี่
ครับจะก็อย่าลืมนะครับเด้อ90พรรษา82มื้อ
ค่ะ
ครับ3ตัวบนนะครับเนาะ ปูเพิ่นบอกที่แรกเพิ่น0ครับเป็นบ่แตงโม เพิ่น
เดี๋ยวข่อยบ่เปิดกล้อง โอ๊ย
ปู่เพิ่นว่าเพิ่นศูนย์
ค่ะ
ครับศูนย์แล้วก็บาดนี้เพิ่นเลยว่า เอาดอกไม้มีจักคู่ เจ็ดคู่ปู่ว่า
ค่ะดอกไม้เจ็ดคู่
ดอกไม้เจ็ดคู่ ครับ เจ็ดคู่
ไอ้ดอกไม้เจ็ดคู่แต่ว่าอย่าลืมเอาแปดดอกปู่ก็เอาแปดดอกจำได้อยู่
ครับ เจ็ดคู่แปดดอก
ค่ะ
ครับเจ็ดคู่แปดดอกเนาะครับเนาะ
ค่ะแตงโมก็เลยได้ถามอายุของปู่ผาขาว
ปู่ผาขาว90 พรรษา90 พรรษา ครับ
กับอีก82มื้อเนาะค่ะ
ครับ 82 มื้อครับ ครับก็นี่ก็คือเป็นแนวทางนะครับเนาะทางช่องก็เป็นแนวทาง
ค่ะโปรด
ครับฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะก็อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเนาะค่ะ
กด ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เพราะว่าทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง
ครับ ครับทางช่องเป็นแค่แนวทาง ครับก็อย่าลืม 078 เลขล่างก็78ด้วยครับเด้อสองตัวล่าง78ครับ อันนี้คือทางช่อง และอาจารย์นนท์เนาะครับเนาะได้มาทำพิธีเอากับบ่ได้มาหลายปีแล้ว
ค่ะ
แต่6-7 ปีขึ้นหลังเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ถ้าเศรษฐกิจดีอยู่คือถูกต่อกัน6-7 งวดต่อเลยครับ
ค่ะ
คืออยู่สถานที่แห่งนี้
ค่ะ
ครับ คืออาจารย์เพิ่นก็บ่ค่อยว่างเนาะครับเนาะมื้อนี้แตงโมกับทั้งช่องยิ้มได้มา หาปู่ขอหาอาจารย์เพิ่น ครับ
ค่ะกลับมาตามแนวทางให้พี่ให้น้องค่ะ
มาตามแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะครับเนาะ
เพราะว่ามันใกล้มื้อแล้วเด้ยิ้ม
มันจ่อมือใกล้มือเข้ามาแล้ว
ค่ะ
ครับ ก็มีแนวทางก็มี
ค่ะแต่ว่าปู่
78 แล้วก็
หาศูนย์ใส่กลางค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็708หรือ870นี่แหละครับ หรือ 70
ปู่บอกว่าปู่อยากได้ยามหรือถุง
ถุงไพ่ถุงสะพายสีขาวครับ
พายค่ะ ค่ะ
ครับปู่เพิ่นอยากคันแม่นมีโชคมีลาภแล้วปู่เพิ่นขอสะพายสีขาว
ค่ะ
ครับสะพายสีขาวกับเรือครับ
โอ้
ครับกับเรือ
โอ้เพราะ
เพิ่นไว้ถ้าพายไปมาเนาะครับเนาะ
ปู่ไปยากมายากปู่อยากได้เรือเนาะ
ครับปู่เพิ่นไปยากมายากครับ อายุเพิ่นก็หลายแล้ว ครับ
อายุเพิ่นก็คือ90
ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อครับแนวทางของมื้อนี้ครับทางช่องกะได้มาเจาะประเด็นเด็ดนะครับเนาะ อยู่กลางป่าครับอยู่กลางป่ากลางโพนใหญ่ครับแต่6-7 ปีขึ้นหลัง ครับเพิ่นแม่นอีหลีครับโพนนี่แต่ป่านี่ครับมื้อนี้พอดีทางช่องยิ้มและก็แตงโมว่างก็เลยมาเจาะประเด็นเด็ดให้เพื่อ FC นะครับเด้อครับอยู่กลางป่ากับพยายามไปครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยกกราบขอสวัสดีครับ